มาแล้วเหรอโอ๊ยตายแล้ว
พี่เขาบอกว่าเริ่มตั้งนานแล้ว
อ้าวเหรอเหรอเหรอสวัสดีค่ะ
นะครับสวัสดีครับ
จะไปลอยกระทงกันที่ไหนอีกเนี่ย
แน
อ่านี่เมื่อกี้กำลังคุยกันเลยว่าจะไปลอยกระทงที่ไหนดี
่ ใช่ใช่ใช่
นะ เดี๋ยวเสียงคนนึงก็บอกว่าต้องแบบไปลอยกระทงจริงๆใช่ไหม่
ใช
ส่วนอีกฝั่งหนึ่งขอลอยออนไลน์แล้วกัน
อ่าเพราะว่ารถติดเนาะ
นะครับ
อ่า
อ่า มาลอยที่รีเจนก็ได้
ใช่ใช่ว่างอยู่
นะตรงนี้มีอ่างน้ำอยู่นะตัวอันนึง
ใช่ ใช่พี่เตรียมกำมังมาแล้วกะว่าเย็นนี้จะลอยอยู่
โอเค โอเค เดี๋ยวเขาจะงงว่านี่คืออะไรกันนี่
อ่าอ่าอ่า
นะครับ มาพาชมรถมือสองสวยๆเช่นเดิมนะครับ
อา
กับ่ วันลอยกระทงนะครับกับโปรโมชั่นที่แบบว่าเด็ดมากสำหรับใครที่กำลังหารถตัวไฮบริดอยู่นะ
ใช่ใช่ โอ้โห ขอบอกแบบรถสนั่น summer sale กันเลยนะคะ
นะ ใครกำลังหารถไฮบริดที่ประหยัดน้ำมันนะครับ
อ่า ใช
พื้น่ ที่นั่งกว้างขวางนะ
อ่า
กับส่วนลดราคาหนึ่งแสน
ใช่ แล้วแล้วจริงๆ น้องโอมชอบแบบรถน้ำมันหรือชอบรถไฟฟ้า
ผมหมอ ผมชอบรถสตรอเบอรี่ที่สุด
<laughs> ทำไมอ่ะ
รถสตรอเบอรี่อะ
กล้วยปั่นก็อร่อยนะ
ผม ผมว่าผมว่าน้ำมันมันก็ผสมมันก็เสถียรดีแต่ว่าถ้าไฮบริดมันมาช่วยแบบว่า
อ่า
อี วี มันมาช่วยแบบเลือกเรานิดนึงเงี้ยมันก็โอเคนะ
อ่า อ่า แต่แต่
ก็คือก็คือผสมผสานกันน่าจะดีที่สุดซึ่งเป็นตัวไฮบริดนี่แหละ
เนาะ ใช่ใช่ใช่ถ้าสมมุติมันมันมีสองอย่างรวมอยู่ในอย่างเดียวกันเนี่ย
นะครับ ใช่ใช่
พี่ว่ามันแจ่มนะคะ อย่างอย่างน้อยๆนะ
อ่า
ความโบราณยังมีอยู่อ่า
อ่า
แต่แล้วความสมัยใหม่ก็ตามมาด้วย
ใช่แล้ว
เนาะอ่า
นะครับนะโอเค
อ่ะ
เดี๋ยวก่อนที่จะไปตัว
เราพาไปดูอะไรกันดี
ไฮบริดเราพาชมรถสวยๆก่อนดีกว่า
อ่า
นะแต่อันนี้ย้ำอีกทีสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามา
อ่ะ
ใครสนใจรถไฮบริดต้องจับตาดูคลิปไลฟ์สดนี้เลยนะครับ
ใช่
ส่วนลด หนึ่งแสน บาทเต็มๆนะครับให้กับคนที่
อ่า
ออกรถคันนี้เท่านั้นไฮบริดตัวนี้เท่านั้น
โอ้ โอ้
นะ
ทำไมให้ขนาดนั้น
ใช่คันนี้จัดเต็มให้เลยโปรโมชั่นสำหรับคนที่สนใจนะครับในวันลอยกระทง
อ่าอ่า
อันนี้บอกให้เลยอันนี้คุยกับเจ้านายเรียบร้อยแล้ว
อ๋ออันนี้โปรแรงมาก
เราจะปล่อยส่วนลดหนึ่งแสน ทุกๆวันสำคัญ
อ่ะจริงเหรอ
ใช่
อ่าเพราะฉะนั้นนะ
นะครับเพราะฉะนั้น จับตาได้เลย
ถูกถูก
นะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูรถคันอื่นก่อนดีกว่าเพราะว่าตอนนี้รถเราเยอะมากเอาเข้ามาใหม่เยอะมาก
อ่า อ่า ใช่
มีทั้งไฮบริดแล้วก็น้ำมัน
อ่าใช่
นะ เอาเป็นโซนแบบรถหรูผู้บริหารก่อนดีกว่า
อ่าได้เลยค่ะ
นะครับเพราะว่าช่วงนี้เข้ามาหลายคันเลยนะไม่ว่าจะเป็นคันเก่าๆคันใหม่ๆ
ถูกต้อง อ่า
มีครบอย่างเช่นคันนี้อ่ะคันนี้ก่อนละกัน
จ้ะ
นะครับใครชอบ Camry นะครับ Toyota Camry ตัว
อ่า
สองจุดศูนย์ ตัว จี ดี โฟร์ เอส ปี สองพันสิบแปด
ใช่ค่ะ
นะครับตัวนี้มีติด daylight เพิ่มเติมให้แล้ว
นั่น
นะครับกับราคาพิเศษจากราคา หกแสน เอ้ย เจ็ดแสนสี่หมื่นห้าพัน
เจ็ดแสนสี่หมื่นห้าพันจ้ะ
เหลือเพียง หกแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น
อ่ะไม่หกแสนห้าเก้าเหรอ
นะครับ อันนี้ลดเกือบแสนไอ้หกห้าเก้าคือเราลดไปรอบนึงแล้วอันนี้ลดอีกรอบนึงนะครับเหลือ
อ๋อ อ๋อ
หกแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเพราะว่าเอาจริงช่วงนี้ลูกค้าโชคดีมาก
วิ อ่า
คือโชว์รูมเนี่ยก็จะเหนื่อยหน่อยเหงื่อหยดหน่อยเพราะว่าราคารถมือสองตกอันนี้ต้องบ่อกตรงๆนะครับแต่เป็นช่วงที่ลูกค้าได้กอบโกยเลย
ใช่ ใช ใช่ อุ้ยแต่แต่พูดถึงนะ ถ้าช่วงเนี้ยลูกค้าซื้อรถเนี่ยจะได้รถที่ดีมากๆเลย
นะ ใช่คุ้มด้วย
เพราะใช่คุ้มคุ้มมาก เพราะว่าอ่ะไหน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 จะแบบว่าถ้าจะเลือกเต็นท์รถแล้วนะ
อืม
ก็เลือกเอาที่แบบชัดเจนคุยกันที่แบบว่าเปิดเผยไปเลยว่า
ใช่ ไปโป๊ะปะปะ
อ่าโบ๊ะบ้าเลยว่ามีค่าใช้จ่ายไหมมีไม่มีออกรถมีไหมอ่า
อ่า อ่า ใช่ นะลูกค้าอย่างคันนี้นะลูกค้าหกแสนสองหมื่นเก้าพันบาทเครดิตดีฟรีดาวน์ออกรถศูนย์บาทได้เลย
อ่า อุ้ยฟรีดาวน์ได้ด้วย
ใช่
นั่น
นะครับเครดิตดีฟรีดาวน์ออกรถศูนย์บาทได้เลยนะ
นี่ เก็บเงินเอาไว้เที่ยวปีใหม่ได้สบายเลยนะ อ่า
ชัวร์ๆนะครับราคานี้ถ้าลูกค้าแบบว่าอ่า ลูกค้าแบบไม่ต้องใช้เงินออกรถเลยสักบาทอะ
โอ้โห
เครดิตดีจัดไปผ่านได้เลย
เลิศ เลิศมากเลิศมาก
นะครับ ลูกค้าคันนี้หกแสนสองหมื่นเก้าพันบาทจริงเนี่ยเราลดมาเป็นแสนแล้ว
อืมอืมถูกมาก
นะครับเพราะว่าอย่างที่บอกเมื่อกี้ ช่วงนี้รถมือสองราคาลงเยอะนะครับครับเป็นช่วงที่ลูกค้าเนี่ยจะซื้อรถเนี่ยได้ดีมาก
ใช่ กอบโกย ถูกต้องค่ะใช่
ใช่ใครอยากซื้อรถต้องช่วงนี้แหละ
ใช่
นวรัตน์จากเฟซบุ๊กบอกว่ารถสวยทุกคันเลยนะครับ
โอ้ยสวัสดีค่ะ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับเออลืมไปเลยมีพี่ marketing เขาฝากบอกมาบอกว่าใครสนใจตัว Hybrid ส่วนลดหนึ่งแสน
จ้ะ จ้ะ
นะ กดไว้พิมพ์คอมเมนต์ได้เลย
อ่า
นะสนใจสนใจพิมพ์มาได้เลยนะครับเดี๋ยว
จ้ะ
จะมีแอดมินคอย
ตอบ
อ่าส่งแบบทักแชทลูกค้าไป
อ้าวโอเค
นะส่งรูปส่งวิดีโอส่งอะไรให้แบบครบถ้วนแต่ว่าอย่าพึ่งนะแอดมินตอนนี้ยังไม่ได้บอกนะว่าคันไหน
จ้ะ จ้ะ อ่า
เดี๋ยวจะ spoil ลูกค้าก่อนไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้แต่ว่าพิมพ์สนใจมาก่อนได้เลยนะครับ
อ่าอ่าอ่า จ้ะ
เดี๋ยวจัดให้นะ
จ้ะ
แคมรี่ตัวนี้นะครับหกแสนเออสองหมื่นเก้าพันบาทนะครับแต่ลูกค้าเพิ่มตังค์อีกนิดนึง
ใช่ จ้ะ
ใครอยากได้ตัวแบบ ตกแต่งพิเศษ
อ่า ตัวนี้ก็คือ Camry Extremo เลยนะคะ
ตัว Extremo
ตัวนี้ก็เป็นเครื่อง สองจุดศูนย์ เนาะ
ใช่ครับ
ปี สองพันสิบห้า นะคะเอ่อปี สองพันสิบหกเนาะ
สิบหก
ราคาอยู่ที่ หกแสนสามหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นเอง
ใช่นะครับ
นะได้สีขาวแล้วก็ไมล์แค่แสนหนึ่งเอง
อ่า
พี่ตาจากเฟซบุ๊กบอกว่าสนใจค่ะได้รับส่วนลดแสนไหมคะ
จ้ะ
อ่าคันไหนครับ
อ่าไม่ได้บอกด้วย
คันไหนอ่ะลูกค้าบอกมานิดนึงพิมพ์มานิดนึงว่าสนใจคันไหน
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเราดูให้ว่าเดี๋ยวเรา
นะครับ เพราะว่าไอ้คันที่ส่วนลดหนึ่งแสนเนี่ยเราจัดไว้สำหรับ รุ่นรุ่นหนึ่ง
อ่า
แต่ถ้าลูกค้าสนใจส่วนลดหนึ่งแสนจริงๆ เดี๋ยวคุยหลังร้านให้
อ่า เดี๋ยวคุยหลังไมค์กัน
นะ คุยหลังไมค์กันเพราะว่าจริงๆเนี่ยเราเตรียมส่วนลดเนี้ยเพื่อทุกคันอยู่แล้ว
นะจ๊ะ ถูกต้อง
แต่ว่าวันนี้ลองมาเล่นสำหรับรุ่นนั้นก่อน
รุ่นนั้นก่อนรุ่นแรก
แต่ถ้าสนใจทักมาเลยจัดการให้
อ่า เดี๋ยวจัดให้ค่ะ
นะ ครับที่เจ้านายใจดีอยู่แล้วนะครับนะอ่ะตัวนี้ Camry ตัว
ใช่ จ้ะ
Extremo ตัว สองจุดศูนย์ ตัว G ปี สองพันสิบหก
ใช่ค่ะ
นะครับไมล์แสนหนึ่งใช่ไหมพี่
ใช่ ตัวนี้แค่ไมล์แสนหนึ่งนะคะ
นะ
คือไมล์เบามากนะคะ แล้วก็เป็นรถที่เอาจริงๆนะ ก็คือน้องปี สองพันสิบหก ก็รถกี่ปีแล้ว
จ้า
ห้าหก ปีแล้ว
ใช่
เนาะ แต่ว่าลองคิดดูซิว่าการใช้งานคือน้อยมาก
อืมใช่ครับ
ประวัติศูนย์ด้วยนะคะ
อืม
นี่ถ้าเกิดใครสนใจก็รีบทักเลย ก่อนที่น้องจะไปเพราะจริงๆ
ใช่ นะครับ
รุ่นนี้มาไวไปไวมากๆนะคะ
จริงจริงมันเป็นตัวตกแต่งพิเศษนะครับนานๆจะมาทีแต่จริงๆอันนี้ไม่แสนหนึ่งใช่ไหมวิ่งเฉลี่ยประมาณ
ใช่ ใช่ ใช่
วิ่งเฉลี่ยประมาณห้าห้าปี
แค่หมื่นกว่าโล
หมื่นกว่าโล
ไม่ประมาณหมื่นต้นด้วย
ปีละ ปีละหมื่นกว่าโลแต่ผมไม่อยากให้ลูกค้ามองว่าเฉลี่ยปีละหมื่นกว่าโลนะครับ
ใช่ อ่า
ถึงรถวิ่งเฉลี่ยปีละหมื่นกว่าโล แต่วิ่งแต่ขับไม่ดูแลไม่เปลี่ยนน้ำมันเครื่อง
อ่าถูก
ไม่เปลี่ยนน้ำมันเกียร์
ถูก
สภาพแย่เหมือนกันครับ
ใช
เพ่ราะฉะนั้นรถของเราเนี่ยเป็นรถที่อาจจะมีไมล์สูงบางคัน
ใช่
แต่ดูแลดีประวัติครบ
ถูกต้อง
มีประวัติการเข้าศูนย์เปลี่ยนเครื่องเปลี่ยนน้ำมันเครื่องเปลี่ยนน้ำมันเกียร์ตามระยะตลอดนะครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่
เราเนี่ยก็เลยคัดรถดี
ใช
มาให้
่
รถดีเนี่ยไม่ใช่จำเป็นต้องไมล์น้อย
ถูกต้อง
แต่เป็นรถที่ดูแลดีนะครับโครงสร้างเดิมไม่มีชนหนักจมน้ำตลอดพลิกคว่ำ
ถูกต้อง ใช่ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องตรงรอบนะ
อ่าใช่ใช่
แล้วก็ดูแลทุกอย่าง อย่างเช่นว่าเปลี่ยนสายพานเปลี่ยนอะไรที่เขาจำเป็นจะต้องเปลี่ยนนั่นคือถึงรอบคือเปลี่ยนเลย
อืม ใช่ ใช่วิ่งน้อยแค่ไหนถ้าเกียร์พังจบ
นะคะ ถูกต้อง
จริงปะล่ะ
ถูกต้อง
นะครับ มันอยู่ที่การดูแล
ดูแลรักษา
อยู่ที่ใช่ครับนะอ่ะต่อไปไฮบริด
ใช่ ค่ะ
แต่ไม่ใช่คันนี้
นี่เลย <laughs>
<laughs> อ่ะตัวนี้ตัวไฮบริดอีกหนึ่งตัวที่เราเอาเข้ามาสำหรับ
จ้ะ จ้ะ
คันนี้เลยครับ Honda Accord ตัว สองจุดศูนย์ Hybrid ปี สองพันสิบแปด
อ่า ใช่จ้ะ
นะครับ ตัวนี้ผมชอบความไฮบริดของเขามาก
ใช่
เวลาแบบ daylight ของเขาจะเป็นสี
สีฟ้าแล้วแบบ
ฟ้าเรื่อยๆแบบ
ดูดีอ่ะ
นะ มันดูดีมากนะครับ
รู้รู้เลยว่าตัวนี้คุณขับ Hybrid
อ่ะตัวนี้คือสภาพดีมาก
หรูเท่ประหยัด กริป
มาวันแรกอันเนี้ยลูกม้าลูกค้าลูกม้าคืออะไรวะ
<laughs> ลูกค้าลูกค้า
ขอ ลูกม้าเฉยเลย ลูกค้านะครับ โอ้ย
ลิ้นพันกัน
รั่วเลย
อ่ะคันคันนี้คือ
คืออันอันเนี้ย
พอจอดปุ๊บเนาะ
ไม่ได้เก็บงานเลย
ใช่
ไม่ได้เก็บงานสีเลยแม้แต่ชิ้นเดียวนะครับ
เออใช่
ลูกค้าตัวนี้คือถ้ามีก็คือน้อยมาก เพราะว่าวันนั้น
ใช่
เหมือนส่งเหมือนส่งไปเก็บงานสีเหมือนกัน แต่มันกลับมาในวันอะ
มันเป็นในนี่ค่ะ คือเหมือนเหมือนกับแค่ไปขัดพวกรอยที่มันแบบว่าเป็นขนแมวอะไรเงี้ยออกเท่านั้นเอง
อ่า สภาพดีมาก
คือสภาพดีมาก
ใช่แล้วก็
แล้วก็ การประวัติศูนย์นะที่พี่เห็นน่ะ
อืม
ดี มีการดูแลแบบตรงต่อเวลาตลอด
อืม
ไม่ว่าจะเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะคะ
ใช่
หรือว่าเปลี่ยนอะไรก็แล้วแต่ และที่สำคัญยังมีการันตีของแบตอยู่ด้วย
อ่ะ นะ
อ่า
มีการันตีของแบตอยู่ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นใช้ได้สบาย
ใช่ค่ะ จ้ะ
นะครับ ตัวนี้ราคาของเขานะครับ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ
อ่ะ
เครดิตดีฟรีดาวน์ผ่อนประมาณหมื่นน่าจะหมื่นหนึ่ง
จ้ะ หมื่นหนึ่งหมื่นสองประมาณนี้ไม่เกินใช่จ้ะ
หมื่นหนึ่งไหมพี่ หมื่นหนึ่งหมื่นสองประมาณนั้นนะครับ แต่ลูกค้านะครับ ถ้าใครเครดิตดีอยากผ่อนปีสั้น
อ่า
แบบอยากผ่อนสักสี่ปีจบตัดทิ้งเลย
อ่า
ผมมีโปรดอกเบี้ยพิเศษ หนึ่งจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์
นี่
นะลูกค้า
นี่
อันนี้ย้ำเลยอันพี่พี่สุดอกเบี้ยถูกสุดของไฟแนนซ์เท่าไหร่ตัวนี้
จ้ะ จริงๆ ดอกเบี้ยถูกสุดของไฟแนนซ์ถ้าเป็นปกติสำหรับลูกค้าดอกเบี้ยพิเศษเลย สองจุดเจ็ดเก้า
อ่า สองจุดเจ็ดเก้า แต่ของเรา
จ้ะ
หนึ่งจุดเก้าเก้า
เก้าเก้า
จัดให้
จ้ะ เหมือนออกกับรถป้ายแดง
ถูกสุด
นะ
ถูกกว่าไฟแนนซ์นะลูกค้า
ใช่ค่ะ
นะครับ ใครอยากผ่อนปีสั้นมาที่รีเจนหรือว่าผ่อนปียาวแต่ว่ามีส่วนลดเพิ่มเติมให้ก็มาที่รีเจนได้
จ้ะ ถูกต้องค่ะ
นะครับ
แล้วก็ข้อมูลทุกอย่างชัดเจนก่อนการขายนะคะ
นะ นะ
ไม่มีเขาเรียกว่าค่าใช้จ่ายแอบแฝงหรือหมกเม็ดใดๆทั้งสิ้น
เย่นะครับพูดกันตรงๆ
นะ อ่าแล้วก็รถทุกคัน
ครับ ไอไอพวกออกรถมันก็มีอะไรพี่ มันก็มีพวกเอ่ออะไรนะ
อ่า ค่าจัดค่าโอนค่าดูแลค่ารักษาอะไรอย่างนี้อ่าแต่เรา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 จะไม่รอให้แบบว่าลูกค้าออกรถผ่านมาแล้วเอ้ยพี่ต้องมีค่า
อ่าค่าจัดค่าโอน อ่า แล้วค่อยมีนู่นมีนั่นมีนี่ใช่ไหม
maintenance นะนู่นนี่นั่นคือเราบอกว่าเราทำให้คือเราทำให้เลยแล้วเราก็ไม่เก็บ
อ่าใช่ ใช่นะครับ
อ่าก็คือโปรโปรโมชั่นที่ตกลงกันตอนแรกคือเป็นตามนั้นเลย
เป็นยังไงคือเป็นอย่างนั้น
ถูก
ยังมาสุดท้ายคือถ้าตกลงกันไม่เคลียร์ยังไม่ต้องเซ็นลูกค้า
ใช่ อ่า ถูกต้อง
ไม่มีการหลอกเซ็นไม่มีการอะไรแบบนั้นนะครับไม่มี
ไม่มีแล้วไม่มีหลอกจองด้วยถ้าไปไม่ได้คือบอกเลยว่าไปไม่ได้อ่า
เออหลอกจองนี่แย่มากเลย
จริงจริง
นะให้ความหวังกัน
จริงเพราะว่าโดนมีมีมีลูกค้าหลายเจ้าอยู่เหมือนกันนะเขาพูดว่าบางไต
นะครับ มาหาเรา
<laughs> ใช่เขาบอกว่าเนี่ยเขาเขาเอาเงินจองพี่ไปแต่เขาไม่ทำอะไรเลยอย่างนี้อ่า
เออ ไปเจอมา พอเช็คว่าพี่ไม่ได้ก็ปล่อยพี่ไป
ถูกต้อง
นะ
พี่ก็เสียใจอยู่อ่ะ
แย่มากอ่ะ อ่าเราเรามารถหรูนี่พี่วันนี้เอารถหรูก่อนไหม
จ้ะ รถหรูรถหรูก่อนรถหรูก่อน
เอาแต่จริงๆกระบะมันก็หรูนะพี่
จริงๆมันเป็นหรูทั้งหมดแหละ
เอาจริงในรีเจนก็หรูหมดแล้วนะ
อ่ะ จริงจริงคือจริงๆแล้วอ่ะเราของรีเจนเนี่ยเราคัดสภาพมาโดยพื้นฐานอยู่แล้วเนาะแล้วก็เรามี inspection เป็นการันตีใบ
ใช่ใช่ใช่
cer นะคะ
ครับผม
ส่วนพวกการเขาเรียกรับประกันเครื่องเกียร์เราก็มีสูงสุดให้ถึงสองปีเนาะก็อยู่ที่ตามเงื่อนไขของแต่ละท่านนะแล้วก็เราก็ยังมีพวกบริการช่วยเหลือฉุกเฉินซึ่งตรงนี้ได้ทุกคนนะคะคือเราอยากให้เป็นครอบครัวของรีเจนที่แบบว่าได้รถไปใช้แล้วอ่ะ
อืม ใช่ครับ นะ อืม ใช่
มีความสุขรู้สึกอบอุ่นปลอดภัยบนท้องถนนนะคะ
ครับผม
นี่เราก็เลยเสริมบริการตัวนี้ให้ด้วยนะ
ใช่นะครับอ่ะ
อ่า
ตัวนี้นะครับรถหรูอีกคันหนึ่งของเราแต่เป็นกระบะหรูนะครับก็คือ Toyota Revo ตัว
อ่ะ นี่
สองจุดสี่ ตัว G ปี สองพันสิบแปด
สิบแปดจ้ะ
นะครับสำหรับคันนี้เป็นสีขาวนะครับตัวนี้ไมล์แสนห้าไหม
อ่า ใช่ไหมแสน
ไมล์แสนห้านะครับ
แสนกลางใช่
ใช่ไหมไมล์แสนห้าตัวนี้นะรถสวยสภาพดีครับประวัติคัดสภาพเช่นเดิมนะครับ
รถมือเดียวป้ายแดงแล้วนะ
มือเดียวจากป้ายแดงก็คือ
อ่า นี่
ระดับสองเป็นของรีเจนอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
อ่าถูกต้อง
นะครับลูกค้า นะตัวนี้รถสวยมากสภาพดีนะครับก็เป็นตัวท็อปของรีโว
ใช่ ใช่ค่ะ
นะ แล้วก็ราคา หกแสนสามหมื่นห้าพัน บาทก็คือ
ใช่
ดีมากนะ
ใช่ตัวตัวนี้รีโวตัวนี้เขาปรับเป็นไอช่วงล่างที่เป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ
อะไรนะ
ที่มันจะนิ่มมากๆเลยอ่า
อ๋อจะปรับช่วงล่างแบบใหม่นะครับนะ
ใช่ใช่ค่ะนี่เลยคือแทนที่คุณจะซื้อมือหนึ่ง
นะ อืม
ราคาเกือบล้านนะแต่คุณมาซื้อตรงเนี้ยคุณได้ถูกกว่าในราคาครึ่งหนึ่ง
ใช่ อืม
เกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่แนะนำนะ
อ่าใช่ใช่ใช่ แนะนำนะครับ
อ่า
นะตรงนี้ก็มีไททันด้วยนะ
จ้ะ อ่านี
ไททันขับสี่ใค่รสนใจห้าแสนห้าหมื่นห้าพันใช่ไหม
ไททันแอลลีตัวนี้เป็นรุ่น limited ใช่ค่ะ ห้าแสนห้าหมื่นห้าพัน
ใช่
บาทนะคะผ่อนกันอยู่ที่ประมาณหมื่นหนึ่งหมื่น
คุณนพดลจาก <coughs> คุณนพดลจากยูทูบนะครับบอกว่าแคมรี่สีดำปี สิบสี่ ตั้งราคาหรือยังครับ
คัมมารีสีดำปีสิบสี่อ๋อนู่นมาใหม่ตรงนู้น
อ๋อ ตัว สองจุดห้า
อ่าใช่
ตั้งราคาแล้ว
ตั้งแล้วเนาะ
ตั้งราคาแล้วอยากทราบไหมครับ
<laughs> อยากรู้สิถึงถามไง
ยังไม่บอกหรอกอยากรู้ไม่บอกหรอกหรอกเราเรา
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเขาคว้างมา
อ่ารู้สึกว่าไปดูไหม
ไปดูก่อนไหม
เดี๋ยวก่อนนะผมจำไม่ได้ว่ะแคมรี่สองจุดห้าตัว G ปี
รู้สึกว่าตัวนั้นจะอยู
สิบสาม
่ เท่าไหร่อ่ะสามแสน
สามห้าห้าไหม
เดี๋ยวไม่พี่ไม่แน่ใจ
ไม่อยากพูดเลยกลัวผิดเดี๋ยวให้พี่พี่สุเช็คให้นะครับ
ใช่ใช่เดี๋ยวเช็คก่อน
เพราะว่าพอรถที่เข้ามาใหม่เนี่ยก็จะ <laughs> ยังไม่ได้ยังไม่พูดจนชินปากเนาะ
ใช่ใช่
แต่ตัวนั้นสวยมากลูกค้านะครับรถสภาพดีรู้สึกจะเป็นรถลูกค้ามา
จริงสภาพดีสุด
turn ไหม
ใช่เป็นรถลูกค้ามา turn
ลูกค้าเอามา turn รถสภาพดีมากนะครับเขาดูแลดีมาก
สวย
เป็นจากลูกค้ามือเดียวเลยนะรถสภาพดี
ใช่
สองจุดห้า ตัว G
ใช่ ใช่
ปี สิบสาม
ประวัติศูนย์ดีด้วย
ประวัติสูตรดีด้วย
ใช่ฮะ
นะ
นี่เฮ้เฮ้เฮ้อุ้ยตายตาย
นี่คือกำลังรอพิสูจน์อยู่นะฮะ <laughs> นะอ่า
อุ้ยตายตายเธอ เขาบอกว่าเครือข่ายผิดพลาด
ไม่เป็นไรลูกค้านะครับ อ่าเครือข่ายผิดพลาดไม่เป็นไรเดี๋ยวพาไปดูเขาจะมีใบเขียนอยู่แล้ว
อ่ะ ใบสคบอยู่งั้น
อ่ะตัวนี้ก่อนก่อนไปนะครับ
อ่ะ
มิตซูบิชิไททันตัว Athlete นะสองจุดสี่
แอดลีด
Athlete ขับสี่นะครับเกียร์ออโต้ยกสูง
เป็นตัว limited
ตัว limited ด้วยตกแต่งพิเศษครับ
ใช่ค่ะ
ห้าแสนห้าหมื่น
ใช่ค่ะ ห้าพันบาทเท่านั้นเองก็
ห้าพันบาท นะครับ
ผ่อนจริงๆนะนะคะ ถ้าสมมติเครดิตดีๆเนี่ยผ่อนอยู่แค่ประมาณ หมื่นห้าพัน หรือ หมื่นแปดพัน เอง
อืม
อ่าแต่ถ้าสมมติว่าเอ่อสมมติว่าเครดิตแบบสกอร์ไม่ค่อยดีเท่าไหร่อะไรเงี้ยก็ผ่อนไม่เกินหมื่นพัน
อืม ใช่
นะตัวนี้ก็ใช้ได้
นะครับอ่ะ ไปดู
โอเค
แคมรี่นิดนึง
ไม่ไม่ดูน้องตาโปนแล้วก่อนนะ <laughs> เอาเดี๋ยวเรากลับมาน้องตาโปนเลยฮะ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเรากลับมาพี่เรากลับมา อ้าวอยู่ไหมอ่ะพี่
อยู่ไหนเนาะ
ไม่ใช่ไม่อยู่นะ
แคมรี่สิบสามน่าจะไปศูนย์อยู่หรือเปล่านู่นนู่นนู่นตรงนู้นปะ
เดี๋ยวผมดูให้เพราะว่าน่าจะไม่อยู่นะครับลูกค้าผมเปิดรายการรถดีกว่าพี่สุหาไม่เจอนะผมหาให้แต่ว่าตัวนั้นเป็นตัว สองจุดห้า อะไรนะพี่สามสี่ห้า สามแสนสี่หมื่นห้าพัน
สามแสนสี่หมื่นห้าพันบาทค่ะ
ไอ้แคมรี่ สองจุดห้า นะ
ใช่ค่ะสองจุดห้า
อ่า
ปีสองพันสิบสี่
โอเคครับสีดำสวยเลย
อ่า ใช่เลิศมาก
นะเดี๋ยว ขออภัยด้วยครับรถหน้าจะออกไปเก็บงานอะไรสักอย่าง
ข้างนอก ใช่ค่ะอาจอาจจะไปดูไอ้นี่ค่ะ
นะ
พวกถ่ายน้ำมันเครื่อง
นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวไลฟ์หน้าหรือว่า
จ้ะ อ่า
ทำคลิปรีวิวให้ชมนะครับ
เออพิเศษเลยแล้วก็
นะลูกค้าลูกค้ามาจากไหนอะ
หนู
เออมาจาก YouTube
เอาหนูขอขอเบอร์ทิ้งเอาไว้ได้ไหมคะแล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวเราส่งคลิปรีวิวให้อีกทีนึง
ลูกค้า อืมหรือ สามเก้าห้า
อ๋อขอโทษค่ะสามแสนเก้าหมื่นห้าพันบาท
สามแสนเก้าหมื่นห้าพันบาทนะครับ
อ่า
นี่มีพายกระซิบบอกมา
คุณนพดลสนใจก็ทักแชทมาเลย
นี่
ทักแชทมาหรือว่าโทรมาได้เลย
ใช่ใช่ใช่ ใช่
ลูกค้าเบอร์โทรเนี้ยไอ้ที่ขึ้นอยู่เนี่ย
จ้ะ
เบอร์บอสนะครับ
ใช่
ได้คุยกับบอสนะ
ใช่ต่อรองเลยต่อรองกระซิบ
อันนี้คือขอราคาเออได้เลยนะครับเต็มที่
<laughs> ขอราคาพิเศษเลยพี่
ขอราคาพิเศษได้ขอนู่นขอนี่ขอน้ำมันอะไรได้หมดเลย
ทำไมเรากระซิบอย่างนั้นล่ะ เดี๋ยวบอสบอสเปิดดูแล้วจบเลย
นะ อ่าก็บอกเลยลูกค้าแบบเผื่อใครแบบว่าชอบไปชอบคุยอย่างเงี้ยได้เลยนะครับอ่าตัวนั้นเราข้ามมาตัวหนึ่งอาจจะขอแวะเจ้า
อ่า จ้ะ
Sienta นิดนึง
จ้ะนี่น้องน้องตาโปนของพี่สุ น่ารักมาก
นี่ Sienta นะครับใครกำลังหารถแบบว่าที่ที่ต้องพามาดูเพราะว่ามันเป็นรถเชิงครอบครัวน่ารักน่ารักนะครับใครกำลังหาอยู่สำหรับ
ค่ะ
Toyota Sienta นะอันนี้พี่เขาพูดอยู่ไหมแล้วเข้าใหม่ไหมไม่ใช่ปะ <laughs> Toyota Sienta ตัว หนึ่งจุดห้า ตัว G ปี สองพันสิบแปด นะครับก็เป็นรถ เอ็ม พี วี ทรงน่ารักมากลูกค้านะครับแถมมีราคาพิเศษให้ด้วยตอนนี้เหลือแค่เพียง ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเอ้ยไม่ใช่ดิ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทอันนั้นคือราคาเก่านะ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับผ่อนประมาณ แปดเก้าพัน นะตัวนี้นะครับเป็นรถประตูสไลด์ไฟฟ้าด้วยสำหรับใครที่ชอบนะไปเที่ยวอะไรแบบนี้นะแล้วก็ขับรถที่ ทางไกลหน่อยๆเพราะว่าเขาเป็นเครื่องพันห้านะครับ ไปได้ ตัวนี้ประตูสไลด์ไฟฟ้ามีลูกเหล็กลูกเด็กเล็กแดงนะ ที่ขึ้นรถสูงๆไม่ไหวอะไรเงี้ย แบบนี้ง่ายมากนะครับ ขึ้นง่ายๆเนี่ยนั่งได้เลยนะครับ ถ้าเป็นรถสูงๆเนี่ยอาจจะขึ้นยากนิดนึง แต่ตัวนี้ขึ้นสบายเลยนะ ตัว Sienta นะครับ ตัว หนึ่งจุดห้า ตัว G ปี สองพันสิบแปด นะครับ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน เองพี่
ใช่ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน
นะ
คือเป็นรถที่สวยสภาพดีแล้วขอบอกนะเพราะประหยัดน้ำมันมากๆนะคะสำหรับตัว
ใช่
Toyota Sienta ตัวคันนี้นะ
ใช่
เป็นหนึ่งเครื่อง
ครับผม
หนึ่งจุดห้า นะคะแล้วก็ไปได้ทั้งครอบครัวกว้างสะดวกสบายแถวที่สามเนี่ยค่ะนั่งได้จริงนะ
อืม ใช่ อืม
พี่สุตัวใหญ่ๆอย่างเงี้ยนั่งสบายมาก
เอาเอาเอาเป็นว่าไซส์ผมอะ
ใช่
เนี่ยผมกับพี่สุหรือหรือพี่บิ๊กอะไรเงี้ยนั่งตอนหลังกันสองสามคนได้นะ
ใช่ ใช่ ใช่เราเราไปนั่งกินกล้วยแขกข้างหลังมาแล้ว
เออใช่ <laughs> พี่ก็ไปบอกทำไม
อ้าวจ้าเหรอเหรอ
<laughs> อ่ะต่อไป
เขารู้หมดเลย
ไหนๆรถหรูมาแล้วก็หรูต่อไปเลยโอ้อันนี้ผมชอบเป็นการส่วนตัวนะครับ
จ้ะ จ้ะ อ่า นี่เลยค่ะ
นี่เลยสุดหล่อนะครับ
สุดหล่อของเรา
ใครชอบนะครับ Honda Accord ตัว หนึ่งจุดห้า Turbo นะครับ มากองกันตรงนี้เลยลูกค้า
ใช่ค่ะ ไม่ไม่ได้หากันง่ายๆ
เข้ามาแล้ว
ใช่ค่ะ
สภาพดีสวยมาก
ใช่
นะ ตัวนี้ Honda Accord ตัว หนึ่งจุดห้า Turbo นะครับปี
จ้ะ
สองพันยี่สิบ
ใช่ค่ะ
นะครับ สีขาว
ใช่ค่ะ
ราคา แปดแสนสองหมื่นห้าพัน
แสนสองหมื่น
ถ้าถ้าพี่สู่จำได้
อืม
ปีที่แล้วเรามีตัว ยี่สิบเอ็ด เข้ามา
ใช่
หนึ่งล้านนะครับ
ถูกต้อง
หนึ่งล้านกับอีก สองแสน
หนึ่งล้านกับอีกสองแสนใช่หนึ่งล้านสองแสนประมาณนี้
สองแสน อืม หนึ่งล้านสองแสนนะครับแต่ปีนี้นะ
จ้ะ
อันนี้คือลดมาลดมาปีเดียว
อ่า
เหลือ แปดแสนสองหมื่นห้าพัน
ใช
บอกแล้วว่าถ้าใครกำลังแบบว่าอยากได้รถไซส์แบบนี้นะครับ
่ อ่า
ในช่วงที่แบบว่ารถกำลังราคาลงอะ่ะ
อ่า
ตอนนี้เป็นช่วงกอบโกยนะ
ตอบโจทย์มาก
เป็นช่วงกอบโกยจริงๆลูกค้า
จริง จริง
ถ้าสมมติราคามันขึ้น อี บี เกิดอะไรขึ้นอย่างเงี้ยขึ้นมา
อ่า
อันนี้ขึ้นอีกนะครับลูกค้า
ขอขอบอกว่าจริงๆอ่ะตัวตัวรถมือสองนะ
นะ
ก็คล้ายๆกับทองนะ
อืม
ขึ้นลงมันมันจะอยู่ตามช่วงระยะเวลา
ใช่มีขึ้นลง
แต่ว่าถามว่าคุณซื้อมือสองไปเงี้ย คุณไม่ขาดทุนนะเอาจริงๆเพราะว่าราคามันถ้าสมมติคุณใช้ไปสักปีสองปี
ใช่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 
ราคาลงไม่เกินห้าเปอร์เซ็นต์
อืม
อืม
โดยเฉพาะเป็น Honda Toyota ด้วย
อ่า
คุณอานนท์จาก YouTube บอกว่ารถสวยดีครับ ติดอย่างเดียว ติดบูโร
ว้า
ติดบูโรไม่เป็นไรค่ะ ปรึกษากันได้ค่ะ เรามีวิธีแนะนำให้ลูกค้าที่อยากได้รถได้รถใช้ค่ะ
ใช่
แต่ขอบอกแค่แบบว่าให้แจ้งแบบข้อมูลตรงๆเท่านั้นเอง
อ่า มีวิเอาจริงคนคนติดบูโรบิวทุยคนติดบูโรนี่มีวิธีไปค่อนข้างหลายหลายหลายนะ
รับรองค่ะช่วยกันได้ บูโร หลากหลายอ่า
ไม่ว่าจะแบบว่าปิดให้ปิดซะ ก็ปิดซะ
อ่า อ่า
ปิดซะ แล้วก็รอ
ปิดได้เราคือปิด
ถ้าเป็นบัตรเครดิตหกเดือนพอ
เออ
นะ ก็ปิดซะ ถ้ายอดไม่เยอะปิดซะเลยนะครับ
ใช่ใช่
จะได้แบบว่า แล้วก็สร้างเครดิตต่อไปด้วย
ใช่ใช่
หรือว่าจะเป็นคนในครอบครัวเอามาซื้อแทน
ใช
หรือว่าอะไรอย่างงี้ก็ได้
่ ใช
กู้ร่วมอะไรอย่างงี้มีเยอะแยะมากมายนะครับลูกค้า
่ อ่าอ่าอ่าใช่ค่ะ
นะ ก็มาปรึกษากันได้เรายินดีช่วยนะครับปรึกษาให้ให้คำปรึกษาฟรีๆ
อ่า ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
นะ
ครับปรึกษาเราไม่คิดตังค์
ไม่คิดตังค์เราออกรถที่รีเจนด้วยนะ
<laughs> ใช่ แต่แต่แต่ถ้ามันแบบสุดๆจริง
<laughs> นะครับ
ๆ เราก็จะบอกบอกว่า โอ้ไม่ไหวค่ะ แต่คืออันนั้นต้องสุดจริงนะ
อ่า
สุดๆนี่คือแบบ <laughs> อยากอยากรู้ว่าสุดแบบไหนลองทักมา
โอ้ แต่เราแบบไปสุดจริงอ่ะคันสุดท้ายก่อนจะไปเข้าคันโปรของเรา
สุด จ้ะ อ่า
นะครับตัวนี้
คันนี้เลย
รถหรูอีกคันหนึ่ง
อะไรเนี่ย
Honda Accord นะครับ
โอ
ตัว สอ้งจุดศูนย์ ตัว E ปี สองพันสิบเจ็ด
สิบเจ็ดอ่า ตัวนี้นะน้องโอม ขอบอกว่าราคาไม่ถึงหกแสนนะ ซึ่งตัวนี้นะคะ น้องสามารถผ่อนได้ประมาณหลักหมื่น
อืม
ไม่เกินหมื่นด้วย
หมื่นหลักร้อยนะ
อ่า ใช่
กับราคาของเขานะครับห้าแสนเจ็ด
แปด
นะ
แปดเจ็ดหรือแปด
แปด เจ็ดหรือแปด
เจ็ดหรือแปด
ห้าแสนเชื่อพี่สุก่อนห้าแสนแปดหมื่นห้าพันบาทนะครับลูกค้า
<laughs> อ่า
นะห้าแสนแปดหมื่นห้าพันบาท คันนี้นะสีบลอนด์ปีสิบแปดตัว
จ้ะ
สองจุดศูนย์ตัว E สิบเจ็ดตัว
สิบเจ็ด
สองจุดศูนย์
อ่า
ตัว E นะครับ
จ้ะสวยมาก
สวยมากๆ
แล้วก็คือได้ได้อารมณ์ที่เป็น Accord
อืม
รถใหญ่
ใช่ใช่ใช่
ราคาเบาๆนี่
นะครับแล้วเช่นเดิมมันเป็นรถทุกคันของเราเนี่ย รถสวยคัดประวัติคัดสภาพนะครับ
อ่ะ ถูกต้อง
นะ ทุกอย่างคือไม่มีประวัติชนหนักจมน้ำตัดต่อพลิกคว่ำหรือว่ากรอไมล์ประวัติศูนย์การเข้าศูนย์ต่างๆ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องอะไรตามระยะตลอด
และการันตีเลยนะคะว่าช่วงล่างเกียร์เครื่องยนต์นะคะ
อ่า
เดิมๆนะแล้วก็ต้องสภาพดี
ใช่ ใช่
ถ้าเกิดมีเสียงก็ก็ก็แก๊กในห้างก็ไม่เอา
ใช่
นะคะคือ
นะครับ เช็คมาเยอะ
รถเราสวยจริงนะคะ
ใช่นะครับ
คือคัดสภาพโดยแท้
ตัวนี้ใครสนใจก็แคปหน้าจอมาได้เลยคันนี้น่าจะ
อ่า ใช่
น่าจะเนื้อหอม
นะเนื้อหอมและแล้วขอบอกว่าไม้แสนต้นด้วย
ราคาดีมาก อืมนะครับ
จะบอกให้
อ่ะกับ
อ่ะ
ใครที่อดทนรอมา
หรูไหม หรูไหม
เดี๋ยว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 ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้คันนี้ไม่ได้คันนี้ไม่ได้
คันนี้ห้ามนะ
สำหรับใครที่อดทนรอมานะครับเอ๊สองคนนี้ไม่บอกสักทีคันไหน
อ่า ได้เวลาแล้วใช่ไหม
คันไหนที่ลดแสนหนึ่งไม่บอกสักที
อ่ะ
นะ มาไปดูกันนะครับ
มา
กับรถตัวที่เราทำโปรในวันนี้
รถพิเศษทำโปรแบบจุก
นะครับ ส่วนลดหนึ่งแสนบาท
ๆใช
นะค่รับ มาไปดูกันเลย
นี่เลยคันนี้
นะ
สำหรับใครที่บอกว่ามาจากไลฟ์นี้นะคะ หรือว่าเห็นมาจากไลฟ์นี้เนาะ
อ่า
นี่เลย
เดี๋ยวผมขอเปิดไฟนิดนึงพี่แบบเพื่อความ
ได้จ้ะ
ผ่อง <laughs> เพราะตอนนี้มันย้อนแสงไงมันเย็นแล้ว
จะได้ คือน้อง จริงๆอ่ะสีสีเนี้ยเป็นสีที่โฆษณาตอนเปิดตัวเลยนะ
ใช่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 
สีนี้คือสวยมากๆนะคะสำหรับ
อ่ะ
Toyota Cross นะคะ
น่าจะรู้กันอยู่แล้วนะครับ โปรโมชั่นในวันนี้ของเรานะครับ
อ่า
ก็คือเจ้าตัวนี้นั่นเองนะครับ Toyota ถ้า Toyota Cross ไม่ได้คือผิด
อ่า
ต้องพูดชื่อเขาให้เต็มด้วย
เอาเหรอ
Toyota Corolla Cross ตัว
นี
หนึ่งจุด่แปด Hybrid
ไอ้ย่า
Premium
อันนะ
ปี สองพันยี่สิบ
โอ
ชื่อยาวจัง
นะชื่อ้ยาวนะ
เจ๋งแต่ว่า
นะคันนี้
ใช่ ข้อดีของคันนี้นะคะ อ๋อถ้าถ้าถ้าเกิดนี่นะคะ ถ้ามีใครสนใจนะคะสำหรับคันนี้เนาะแล้วถ้าพิมพ์มาเนาะว่าสนใจตัวเนี้ยรับโปรโมชั่นพิเศษไปเลย
สาระ
หนึ่งแสนบาท
เฉพาะคันนี้
คันนี้เท่านั้นนะคะ
เฉพาะคันนี้นะครับพิมพ์มาเลยว่าส่นใจนะครับในช่องแชท
นี อ่า อืม
ถ้าเป็น Facebook เนี่ยพิมพ์มาได้เลยนะครับแต่ถ้าเป็น
จ้ะ
YouTube เนี่ยอย่ารอพิมพ์
อ่า
โทรเลยครับ
โทรเลยดีกว่า
โทรเลยดีกว่า
ใช
นะเพราะว่าเพราะว่าช่องอ่าใน
่
YouTube มันจะไม่มีช่องแชทตอบโต้กันได้
ถูกต้องถูกต้องถูกต้อง
ใช่ไหมก็โทรเลยหรือว่า
จ้ะ
add ไลน์เรามาก็ได้
ใช่หรือหรือว่าถ้าสมมติว่าอยากอยากพิมพ์ว่าสนใจก็ได้นะแล้วก็ทิ้งเบอร์ไว้ให้เรานิดนึงนะคะ
นะครับ อืม ใช่ นะครับ
ทัก inbox กันมาเลย
คันนี้นะครับจากราคา
อ่า
เจ็ดแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทเหลือเพียง เออไม่ใช่เหลือเพียงเด็กรับส่วนลดไปเลยหนึ่งแสน
อ่า
นะก็คือใครสนใจก็ส่วนลด
ถูกต้อง
หนึ่งแสน บาทไปเลยผ่อนหมื่นต้นๆเท่านั้น
ใช่ ใช่
นะครับตัวนี้ก็คือเป็นตัวเขาเรียกว่าพรีเมียม
ถูกต้องค่ะ
เป็นตัวรองของเขาเนาะเพราะมันจะมี
ใช่ค่ะ
Premium Safety อีกคันหนึ่ง
มีมีใช่ใช่แต่แต่ลองคิดดูสิคะว่าในราคาเนี้ยเป็นราคาที่เบามากถ้าคุณซื้อป้ายแดงนะราคาสูงกว่านี้เยอะอันนี้คือคุณเหมือนคุณได้รับส่วนลดมาแล้วอะ
และอีกตัวหนึ่ง อืม ใช่ ใช่
จากป้ายแดงมาเนี่ยก็ต้องเกือบ สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะ
ใช่ครับนะ
นี่แล้วได้ราคาพิเศษแล้วได้ส่วนลดลงมาอีกลองคิดดูสิคะว่า
ใช่
คุณจะคุ้มแค่ไหน
สำหรับคันนี้นะโปรโมชั่นสำหรับไลฟ์สดนี้เท่านั้นนะลูกค้าไลฟ์สดนี้ลูกค้าพิมพ์สนใจมาหรือว่า
อ่า จ้ะ อ่า
add ไลน์หรือว่าโทรมาจากไลฟ์นี้นะครับส่วนลด
ใช่
หนึ่งแสน บาท
ใช
นะ
่
แล้วก็ทุกอย่างเก็บงานสวยพร้อมใช้ครบๆไม่ใช่ว่า
ถูกต้อง
ส่วนลด หนึ่งแสน แล้วไม่เก็บงานไม่ใช่นะครับ
อ่าคือเราดูแลให้
ส่วนลดหนึ่งแสนดูแลให้ครบเหมือนเดิมนะครับ
ใช่เพราะถ้าไม่งั้นจะเสียชื่อ RegentHome Car เรา
ใช่อ่ะไหนๆ
นะคะ ไปดูข้างในไหม
พาไปดูดีกว่า
อ่า
นะครับอ่ะผมให้กุญแจพี่เลย
นี่เลย อ่ะยกให้ฉันอีก
นี่ผมให้กุญแจพี่เลยมาพี่พี่พี่ตากล้องตามผมมา
นี่เลยนี่เลยแค่แค่กุญแจก็สวยแล้วนะคะนี่
นี่สวย
สวยมากนะคะ
นี่ นี่พี่ตากล้องเอาเลยฮะเต็มที่
นี่เลย นี่พอมาด้านในนะคะนี่คุณจะได้อารมณ์เหมือนตัวแบบคล้ายๆ บี เอ็ม ดับเบิลยู เนาะซึ่งแบบจะเป็นเบาะแบบออกแบบน้ำตาลแดงนะซึ่งแบบสวยหรูหรามากๆนะคะแล้วจอนี่คือแบบดูทันสมัยมากๆแล้วก็กว้างมากนะคะ
อืม กว้างๆ อืม
นี่เลย
แล้วก็ไอตัวนี้นะพี่เรื่องความประหยัดน้ำมันนี่คือ
อ่า สุดๆใช่
the best เพราะว่าตัวนี้เขาเป็น
ตัว
เหมือนเป็น E เหมือนเป็นไฮบริดสองระบบไหมพี่
อีวี ใช่ค่ะจะ
เวลาขับใช้น้ำมันเนี่ยมันก็จะชาร์จตัว ตัวไฟไปให้ด้วย
ตัวไฟด้วยใช่ค่ะ
นะพอเปลี่ยนกลับมาเป็น
ตัว
เป็น
น้ำมัน
ใช่
อ่าก็คือจริงๆมันมันมันใช้ได้ทั้งสองระบบนะคะพอเวลาเราขับไปสักพักหนึ่งเขาก็จะแบบเหมือนชาร์จไฟในตัวได้นะคะซึ่งซึ่งตรงเนี้ยไม่ต้องชาร์จไฟบ้าน
อืม ใช่ ใช่แล้ว
น้ำมันเติมก็พอสมควรนิดหน่อยนะคะคือสามารถประหยัดงบลูกค้าได้ค่อนข้างเยอะ
อืม เหมือนลูกค้าเลือกได้เลยมั้ยสมมติว่าจันทร์จันทร์พุธศุกร์ขับน้ำมันอ่ะ
ถูกต้อง อ่า
ขับน้ำมันไปจันทร์ขับปุ๊บอังคารเต็มใช่ไหมอังคารก็ขับ
อ่า อ่า อ่า
E อี วี ไป
อ่าใช่ใช่ค่ะอันนี้ก็คือแบบได้หมดเลยนะ
ทั้งวัน อ่า แบบนี้นะครับลูกค้า นะไม่ต้องเปลืองไฟบ้านด้วยเพราะว่าเอาจริงๆแล้วนะถ้าไม่มีตัวชาร์จอะหรือว่าอุปกรณ์ติดตั้งอะ
ถูกต้อง อืม ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
มันค่อนข้างจะเสียค่าไฟเยอะนะพี่
จริงจริงเราเราไม่ต้องไปนั่งเปลี่ยนเต้าเสียบเราไม่ต้องไปซื้อสายชาร์จเพิ่มนะคะตัวนี้คือมันตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์เราได้ค่อนข้างครบนะคะแล้วก็ไปได้เยอะจุคนได้เยอะมีแอร์หลังนะ
นะ อืม ใช่
นี่ดู
นี่
สภาพคือกริปมากนะคะสำหรับคันนี้นี่
เอาง่ายๆคือน้องๆป้ายแดงเลยครับลูกค้าคันนี้
เหมือนออกป้ายแดงอะ <laughs> บอกเลย
นะครับ อันนี้คืออยากอันนี้คือมั่นใจว่าไม่มีเก็บงานสีเลย
ใช่ ถูกต้องค่ะ นี
ดี่
ด้านหลังนะคะก็เป็นแบบตัวไฟฟ้าเนาะนี่เปิดแบบไฟฟ้า จริงๆอ่ะเขาเตะได้ด้วยนะ
มันเตะได้แต่แต่เรายังเตะไม่ได้เพราะว่าเราทำไม่เป็น
ใช่แต่ว่า พี่สุขาสั้น
<laughs>
<laughs> สุเคยเตะแล้วเตะไม่ไปขาสั้นนะคะ
นี่ นี่เขาบอกว่าอย่างนี้เขาบอกว่าอย่างนี้เขาบอกว่าเวลาเตะต้องเป็นอย่างนี้คือเขาจะมีจังหวะจะจังหวะคือคอร์สเป็นชนชั้นสูง
อ่า ใช่ อ่า พอเตะเสร็จต้องถอยหลัง ใช
ต้องแบบ
่
ปึ๊บแล้วถอยออกเลย
ตึ๊บแล้วก็ชึบใช่เขาก็จะปื๊ดขึ้นมา
แล้วถอยออกเลย นะครับแต่ทำไม่ได้เพราะว่า เราเตะขาไม่ถึง
<laughs> อ่ะจริงๆคือพี่สุขาสั้นพี่สุลองมาสองรอบแล้ว
ใช่เพราะมันจะมีเซ็นเซอร์ข้างล่างอย่างเงี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวต้องเรียกเขามาดูอีกทีนึงว่าทำไมมันไม่นั่นนะครับ
ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ นี่เลยคือนี่ด้านหลังพื้นที่การใช้สอยเห็นไหมคะ
อืม
เยอะมากนี่พี่สุนอนดิ้นได้สองคนเลยเห็นไหมคะสบายสบาย
มีตัวที่วางเขาเรียกอะไรนะ
น่ามีที่วางของนะคะ
ที่วางของด้วย
นี่อันนี้เอาไว้วางพวกแบบว่าผ้าทิชชู่ทิชเชอร์อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ถ้าคนชอบหรือหมอนตุ๊กตาผู้หญิงบางคนเนาะที่แบบรถครอบครัวเนาะเอาไว้วางของเล่นให้ลูกสมุดการบ้านอะไรอย่างงี้ก็สบายเลยนะคะ
ใช่ นะครับนะ
หรือจะพับเบาะเอาไว้ให้ลูกนอนเล่นหลังรถแล้วเราไปเที่ยวไหนไกลๆก็คุ้มนะคะแล้วก็ประหยัดด้วยนะ
อืม ใช่ อ่า
แทนแทนที่เราจะแบบว่าอุ๊ยมาแบบว่ายังไงเดียเติมน้ำมันหมดไปกับการเติมน้ำมันเพื่อพาลูกเที่ยว
อืม
เรามาใช้รถแบบนี้
ใช่
พี่ว่าก็โอเคนะ
สบาย
ใช
นะ
่
อ่ะสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาคันนี้ส่วนลด หนึ่งแสน บาทนะครับ
นี
ใครสน่ใจพิมพ์คำว่าสนใจไว้ได้รับส่วนลด หนึ่งแสน
จ้ะ
บาทไปเลยทันทีนะ
สวยมากอ่ะ
ลูกค้า สำหรับตัว Toyota Corolla Cross ตัวนี้เท่านั้นนะครับนะ
อ่า ใช่ค่ะ เป็นตัว Hybrid นะ
ตัว Hybrid นะนี่
นี่พี่ลดให้เลยแสนหนึ่ง
สีฟ้าๆน้ำเงินน้ำเงินอย่างนี้ไฮบริดนะครับ
ใช่จ้ะ นี่เลย
สวยมาก
นี่นี่นี่คือสีที่แบบว่าโฆษณาตอนมือหนึ่งเลยนะ ที่เขาออกตัวเลย
ใช่ใช่ใช่
เป็นสีนี้เลยแล้วสวยมากนะคะ
นะครับ ก็ใครสนใจ
อ่า
บอกก่อน
จ้ะ
มีคันเดียว
เออ <laughs> ใช่
นะมีคันเดียวเท่านั้น
มีคันเดียว
นะครับ
ใช่
ก็ ตอนนี้เราไลฟ์กันมาประมาณหนึ่งแล้วนะครับแล้วพี่ตากล้องบอกว่า
อ่า
แบตจะหมดแล้วแบตจะหมดแล้ว
แบตจะหมดแล้ว
นะ โอเคอาจจะต้องประมาณนี้ก่อน
จ้ะ จ้ะ
นะเพราะว่าแบตจะหมด
ได้ เดี๋ยวเดี๋ยวเราไปอัปเดตพวกรถสวยเพิ่มเติมมันให้อีกทีหนึ่งนะคะ
ได้ได้ในคลิปหน้านะค่รับเดี๋ยวพรุ่ง่นี้อาจจะมีมาไลฟ์มันอีก
นี ใช จ้ะ
นะ โอเค
อ่าโอเค
ลูกค้าครับก็อาจเราอาจจะมาใกล้ขึ้นนิดนึงนะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับใครสนใจ
จ้ะ
Toyota Corolla Cross นะ
จ้ะ
ส่วนลดหนึ่งแสนมีอยู่คันเดียว
จ้ะ จ้ะ
จองก่อนได้ก่อนมีสิทธิ์ก่อนนะครับลูกค้านะ
อ่า
เพราะฉะนั้นต้องทางติดต่อด้านล่างได้เลย
คุณแหลมเลอร์จากเฟซบุ๊กบอกว่าสนใจครับคันข้างหลังเนี่ย
ใช่ค่ะ อ่าโอเค
จองก่อน
ทิ้งเบอร์ไว้เลยค่ะจองเลย
ลูกจองได้เลยนะครับจองก่อนได้ก่อนมีสิทธิ์ก่อนมีอยู่คันเดียว
<laughs> จ้ะ ให้ให้บัตรน้ำมันด้วยไหมถ้าพี่ขอจองมา
แสนนึงแล้วนะ
เอาแสนนึงแล้วเหรอ
พี่แสนนึงแล้วนะ
อุ้ยให้บัตรน้ำมันไปหน่อยไม่ได้เหรอจองผ่านไลฟ์
เอางี้หนึ่งแสนกับหนึ่งแสนกับพี่สุให้อีกห้าพัน
อ่า
หักเงินเดือนได้เลย
เฮ้ย น้ำมันเต็มถังก็พอ
โหให้ไปแสนแล้วพี่นะส่วนลดหนึ่งแสนบาท
โอ้โห อ่าโอเค
นะส่วนลดหนึ่งแสนบาทนะครับลูกค้า
ขี้แถมจริงๆเลยนะ
ไม่ได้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 
โอเค
ขอเรื่องนายมาแสนเดียว <laughs> เดี๋ยวหักเราทำไงแต่อันนี้คุยคุยเพิ่มเติมมันได้อยู่แล้วนะครับลูกค้าก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวไลฟ์หน้ามาอัปเดตรถเพิ่มเติมเพราะวันนี้
จ้า เอาเหรอ โอเค ได้ค่ะ จ้ะ อ่า
แบตหมด นะครับโอเคเดี๋ยวมาเจอกันไลฟ์หน้านะครับพรุ่งพรุ่งนี้แหละประมาณสี่โมงกว่าๆนะครับก็ไปก่อนนะครับสวัสดีครับทุกคน
จ้ะ ค่ะ จ้ะ ค่ะสวัสดีค่ะ